โอเคค่ะ
เย่สวัสดีครับผมไม่แน่ใจว่าจอผมขึ้นหรือยังครับตอนนี้
โอเค จอขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับเห็นผมเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้
เห็นเรียบร้อยค่ะ
โอเคครับผมก็ขอบคุณคุณแท็บนะครับผมสำหรับการแนะนำนะครับผมภาคินนะครับผมจาก Teltonika Network นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวผมขออนุญาตมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่า Teltonika เราเป็นใครสินค้าหลักๆของเราคืออะไรนะครับผมเผื่อจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผมเผื่อว่าทาง Teltonika จะช่วย support solution อะไรต่างๆได้มากขึ้นนะครับผมนี้ขออนุญาตเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับ Teltonika นะครับผมอะเป็นคนดูแลด้าน Teltonika Network แต่จริงๆ Teltonika ครับจริงๆผมเป็นส่วนหนึ่งของ Teltonika IoT Group นะครับผม Teltonika IoT Group มีใครบ้างนะครับผมอันแรกเลยคือ Teltonika Telematics นะครับผมกลุ่ม Telematics เนี่ยเขาจะทำกลุ่มพวกที่เป็น Vehicle Tracker นะครับผมพวก GPS ติดตามรถยนต์นะครับ part ที่ 2 ต่อมาคือ Teltonika Network ที่ผมดูแลอยู่นะครับผมต่อมาคือ Teltonika Energy นะครับผม Teltonika Energy ทำอุปกรณ์ที่เป็น EV Charger นะครับผม ต่อมาจะเป็น Teltonika Telematics นะครับผมจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ และสุดท้ายคือ Teltonika EMS นะครับผมจะเป็นสายรับการผลิตสำหรับอุปกรณ์ Teltonika ทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ทั้งหมดของ Teltonika IoT Group นะครับผมทีนี้ไปกันต่อครับ สำหรับ Teltonika Network ครับ เราเป็น บริษัทที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเราเป็นผู้ผลิตเองของอุปกรณ์ Network นะครับผมมีประสบการณ์มามากกว่า 25 ปีนะครับผมก็อุปกรณ์ประสบการณ์มากกว่า 25 ปีเนี่ย เราทำระบบ IoT Smart City Network สำหรับอุตสาหกรรม M2M แล้วก็ Industrial 4.0 นะครับผมอันนี้จะเป็นประสบการณ์ที่เรา โตมาจากด้านนี้นะครับ ฮะ Teltonika นะครับผม HQ นะครับเราตั้งอยู่ที่ประเทศลิทัวเนียนะครับผมแต่เรามี Support Office นะครับมากกว่า 20 แห่งทั่วโลกนะครับผมทำให้เรื่อง Support และการส่งสินค้านะครับเป็นไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ From concept to product นะครับผมจริงๆ Teltonika ครับเราดูแลตั้งแต่การทดสอบผลิตภัณฑ์ R&D Design ผลิตและก็ QC เราทำทุกอย่างเองภายในหนึ่งหลังคานะครับผมก็ทำให้มั่นใจได้เลยครับว่าสินค้าของ Teltonika ครับเป็นสินค้าคุณภาพมาตรฐานยุโรปนะครับ Teltonika ครับมีแผนการลงทุนแล้วก็ขยาย plan ของ Teltonika ขึ้นอีกนะครับผมหนึ่งในแผนการลงทุนคือการทำ Teltonika High Tech Hill นะครับผม ใน High Tech Hill เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผม High Tech Hill เนี่ยก็จะมีแผง โรงงานทำแผง PCBA ของเราเองนะครับผม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และพลาสติกเราก็ทำเองนะครับผมรวมถึง Semiconductor Chip นะครับผมเราก็กำลังทำเอง ทั้งหมดเนี้ยครับเพื่อให้ Teltonika เราสามารถ self sustain ได้นะครับผม control lead time control ราคาทำให้ราคาสินค้าของ Teltonika นะครับเป็นไปได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ ฮะสำหรับโรงงานการผลิตประกอบของ Teltonika นะครับผมอยู่ที่ประเทศลิทัวเนียเหมือนกันนะครับผมมีพื้นที่นะครับมากถึง 11,000 ตารางเมตรนะครับผมผลิตด้วยหุ่นยนต์ที่ทันสมัยนะครับผมมากกว่า 100 ตัวมีสายการผลิต SMT นะครับมากถึง 8 สายนะครับทำให้เรามีกำลังการผลิตเนี่ยครับมากถึง 500,000 ชิ้นต่อเดือนนะครับผมอันนี้ทำให้มั่นใจได้เลยครับทำให้ว่าเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นและสามารถส่งสินค้าได้ตรงเวลาเลยนะครับ สำหรับการแอปพลิเคชันของ Teltonika นะครับผมเราบอกว่าสินค้าของเราอะครับเป็น เกรดอุตสาหกรรมเป็นอุปกรณ์ network อุตสาหกรรมแต่จริงๆอุปกรณ์ network อุตสาหกรรมของเราอะครับไม่ได้จำกัดเฉพาะการใช้งานของอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับผมนอกจากงานที่ใช้เป็นงานอุตสาหกรรมและ automation นะครับเราก็ยังสามารถใช้อุปกรณ์ Teltonika ของเราเนี่ยสำหรับงานที่เป็นพลังงานและสาธารณูปโภคได้นะครับสามารถใช้ในงานที่เป็นสำหรับเมืองอัจฉริยะได้นะครับผมงานที่เป็นงานขนส่งรวมถึงงานที่เป็นบริษัทและห้างร้านนะครับผมรวมถึงตู้ kiosk ตู้อัตโนมัติตู้ vending สามารถใช้อุปกรณ์ Teltonika ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ด้วยสินค้าที่หลากหลายของ Teltonika ครับผมทำให้เรา มีการเก็บ record เรื่องการใช้ use case นะครับในสินค้าของเรานะครับมีมากถึง200 use case เลยนะครับผมที่เรามีการเก็บ record มีการ study นะครับผม ขออนุญาตยกตัวอย่างนิดหนึ่งอย่างเช่นการทำ pop up event เนี่ยครับ สามารถใน pop up event เนี่ยมันจะต้องมีใช้ทั้ง POS นะครับมี digital signage มีการใช้ Wi-Fi การเล่นเกมในตู้ในตัว pop up event ใช่ไหมครับ ทีนี้อุปกรณ์ของ Teltonika ครับสามารถ support ตัว solution อย่างเงี้ยได้ทั้งหมดเลย รวมถึงสามารถให้มี engineer ที่นั่งอยู่หลังบ้านนะครับผมสามารถดูแลการ กิจกรรมนะครับผมสามารถเข้ามาดูสามารถเข้ามาปรับเปลี่ยนตั้งค่าอะไรจากหลังบ้านได้เลยนะครับผม ต่อมาครับก็อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้จะเป็นงานอุตสาหกรรมละนะครับผมสมมติว่าอุปกรณ์ อุตสาหกรรมนะครับผมเครื่อง CNC เนี่ยสมมติมีเครื่อง CNC รุ่นเก่าที่มีการเชื่อมต่อด้วยพอร์ต Serial Port นะครับผมหรือว่าพอร์ตEthernet ที่เป็นพอร์ต RJ45 แล้วครับ Teltonika ก็มีอุปกรณ์ที่ support ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมดังนั้นการที่จะทำเป็นโรงงาน 4.0 Industrial 4.0 นะครับผมก็สามารถทำได้นะครับผมด้วยอุปกรณ์ของ Teltonika เลยครับ ทีนี้ผมขออนุญาตเล่าถึงตัว Product Teltonika นิดหนึ่งผมอาจจะไม่ได้หยิบขึ้นมาทั้งหมดนะครับผมแต่ผมอาจจะหยิบขึ้นมาแบบเฉพาะตัวไฮไลท์นะครับผมที่ เรามีการทำตลาดอยู่แล้วก็เป็นตัวขายดีของ Teltonika นะครับผม ฮะก็จริงๆตัว Product ของครับของ Teltonika ครับเราจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 6 กลุ่มนะครับผมกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มเราเตอร์นะครับผมเราเตอร์ของ Teltonika เนี่ยมีตั้งแต่เราเตอร์ 4G 5G เราเตอร์ที่เป็น Ethernet ไม่ได้ใส่ซิมนะครับแล้วก็เราเตอร์ที่เป็น outdoor ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นกลุ่ม Gateway นะครับผม Gateway ก็จะมี 4G 5G นะครับผม Gateway จะเป็นงานที่จะมีลักษณะเฉพาะนิดนึงอย่างเช่นงาน M2M นะครับผม ฮะ ต่อมาก็จะเป็นงาน Ethernet Switch นะครับผม Switch ของ Teltonika เป็น Switch Industrial Grade 100%นะครับผมเรามีหลากหลายสเปคเลยครับผมขึ้นอยู่กับการใช้งานที่ ไม่เหมือนกันนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเรื่องโมเด็มนะครับผมโมเด็มก็จะมีตั้งแต่ 2G 3G 4G นะครับผมรวมถึง Access Point ด้วยนะครับผม Access Point ของ Teltonika ณตอนนี้ครับเรามีถึง Wi-Fi 5 นะครับผม แต่ Wi-Fi 6 ก็กำลัง roll out อยู่นะครับแล้วสุดท้ายก็คือ Remote Management System นะครับผมของ Teltonika นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าตอนท้ายให้ฟังแล้วกันว่า Teltonika RMS ใช้ทำอะไรได้นะครับ ทีนี้ สำหรับ อุปกรณ์ตัวแรกของ Teltonika ที่ผมอยากดึงขึ้นมาให้ดูอะครับก็จะเป็น Teltonika RUT 200 นะครับผมตัวนี้จะเป็นเราเตอร์ขนาดเล็กเลยครับผมซึ่งสามารถทำการเชื่อมต่อได้ทั้งแบบ wireless และแบบมีสายนะครับผมไซส์เท่าขนาดฝ่ามือเลยครับผมตัวนี้จะเป็นเราเตอร์ 4G 1 ซิมนะครับผมแต่สามารถทำ failover ได้นะครับผมสามารถมี Wi-Fi ด้วยนะครับผมมี Digital I/O ด้วยนะครับผม โอเคครับ ทีนี้ต่อมาก็คือ RUT 301 ผมขออนุญาตเล่าย้อนนิดหนึ่งนะครับผมว่าจริงๆเราเตอร์ของ Teltonika ครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับผมเราจะมีคอนเซ็ปต์ในการดีไซน์ครับว่าเราเตอร์ ใช้แค่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมคอนเซ็ปต์เราคือเท่านั้นเลยคือหนึ่งคือเพื่อที่จะประหยัด cost นะครับผมสำหรับuser ที่ต้องการ implement ในแต่ละโปรเจกต์นะครับมันคงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาเราเตอร์ full option ไปแต่เราใช้แค่ฟีเจอร์แค่นิดเดียวใช่ไหมครับมันก็เราก็จ่ายเงินโดยที่ไม่จำเป็นนะครับผมแต่ในทางกลับกันครับซอฟต์แวร์ของ Teltonika ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่เราให้เต็มมาให้ทั้งหมดเลยนะครับผมนั่นคือตั้งแต่เราเตอร์ตัวเล็กสุดของ Teltonika จนถึงตัวใหญ่สุดนะครับ support โปรโตคอลอุตสาหกรรมทุกโปรโตคอลเลยรวมถึงการใช้งานที่ง่ายด้วยนะครับผม ทีนี้ครับผมกลับมาที่เราเตอร์ RUT 301 นะครับ RUT 301 เนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึงครับว่าเป็นตัวเนี้ยถ้าเกิดผมเล่ามาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะพูดถึงเราเตอร์ใส่ซิมใช่ไหมครับจริงๆ Teltonika เป็นมีเราเตอร์ที่ไม่ได้ใส่ซิมด้วยนะครับผมตัวเนี้ยจะเป็น Ethernet router ไม่มี Wi-Fi นะครับผมตัวนี้จะมีพอร์ตนะครับผม Ethernet ถึง 5 พอร์ตนะครับผมสามารถทำ VLAN ทำ VPN ได้นะครับผม ฮะสำหรับงานที่เป็นงานที่ไม่ต้องการใช้ wireless ต้องงานตั้งอยู่กับที่นะครับผมแต่ต้องการความคงทนนะครับผม โอเค ขยับต่อมาที่ RUT 901 ครับผม RUT 901อะครับ อาจจะขยับออกมาจาก RUT 200 นิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ RUT 200อะครับ จะเป็นเราเตอร์ 4G 1 SIM ใช่ไหมครับ ตัว RUT 901อะครับ จะเป็นเราเตอร์ 4G 2 SIM Active Standby นะครับผมสำหรับงานที่ต้องการ redundancy นะครับผมสำหรับงานที่ต้องการความเสถียรของการ connectivity ในกรณีที่สมมุติว่าเครือข่ายอุปกรณ์ที่ 1 มีปัญหาสัญญาณตก หรือว่าfail ไปเขาก็จะสวิชไปที่ซิม2ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่มันเพิ่มมากับ RUT 901 นะครับผมคือพอร์ต LAN นะครับผมพอร์ต LAN นะครับที่ RUT 901เนี่ยให้มาถึง 4 พอร์ตนะครับผม โอเค ครับผม โอเคสำหรับ ขยับมาต่อครับผมที่ RUT 956 นะครับผม RUT 956 เนี่ยหน้าตาจะคล้ายกับ RUT 901 เลยครับผมแต่ว่าสิ่งที่ RUT 956 ให้มาเพิ่มมาครับผมคือพอร์ต Serial นะครับผมพอร์ต I/O นะครับ Serial ที่ให้มาครับมีทั้ง Serial พอร์ต RS 232 และ RS 485 นะครับผมรวมถึง GPS ที่ให้มาด้วยนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันที่สามารถต้องการใช้ GPS สามารถดึง coordination นะครับผม วันนี้นะครับ โอเคครับ ขยับมาต่อครับที่ RUTX 12นะครับผม RUTX 12นะครับจะเป็นตัวไฮไลท์ของตัวตระกูล 4G เลยครับผมณตอนนี้ครับ RUTX 12อะครับ key ของเขาครับจะเป็น Dual Modem นะครับผมจะเป็น LTE Cat 6 2 ตัวนะครับผมสามารถวิ่ง Active Active คู่กันเลยนะครับผม มีพอร์ตEthernet ให้มาถึง 5 พอร์ตนะครับผมแล้วก็จะเป็นพอร์ตที่เป็นกิกะบิตด้วยนะครับผมสามารถทำ load balancing ได้มี GPS มีบลูทูธนะครับผม โอเค ครับต่อมาที่ RUTX 50 นะครับผม RUTX 50 นะครับจะเป็นเราเตอร์ 5G ของ Teltonika ที่เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเราเลยนะครับผมเป็นเราเตอร์ 5G เกรดอุตสาหกรรมนะครับผมซึ่งsupport advanced feature นะครับผม เป็น Dual SIM Active Standby นะครับผม Wi-Fi ก็เป็น Dual Band ครับ 2.4 กับ 5 GHz นะครับผมพอร์ต RJ45 ที่ให้มาถึง 5 พอร์ต เป็นพอร์ต Gigabit ด้วยนะครับผมรวมถึง GPS แล้วก็ USB นะครับผม แล้วก็ ขออนุญาตเสริมให้อีกนิดนึงครับ อุณหภูมิในการทำงานนะครับผมสำหรับ เราเตอร์หรือ Switch ของ Teltonika ครับผมหรืออุปกรณ์ทุกตัวครับ Teltonika สามารถ support range อุณหภูมิอะครับได้ตั้งแต่ลบ 40 องศาจนถึงบวก 75 องศาเซลเซียสนะครับผม ครับทีนี้มาถึงตัว Switch บ้างนะครับผม Switch Teltonika ครับผมเรามี support อะไรบ้างนะครับผม Switch Teltonika มีทั้งแบบ manage แล้วก็ unmanage นะครับผมมีทั้ง PoE แล้วก็ไม่ PoE พอร์ต Gigabit หรือว่าจะเป็นพอร์ต 10/100 ซึ่งสามารถเลือกได้เลยตามการใช้งานนะครับผมที่สำคัญคือราคาค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับผมแล้ว คุณภาพก็จะกับความคงทนเนี่ย มาให้มาจัดเต็มอยู่แล้วครับผม เริ่มจากตัวเล็กสุดเลยแล้วกันครับผม Switch Teltonika ตัวนี้ครับผม TSF 010นะครับขนาดจริงอะครับเท่ากับ credit card นะครับผมจะเป็น front facing นะครับผมมีตัวDIN rail bracket มาให้นะครับผมจะเป็นพอร์ต 10/105 พอร์ต นะครับแล้วก็ไฟจะเข้าจากทางด้านบนนะครับ โอเคครับต่อมาจะเป็น TSW 114นะครับ TSW 114อะครับผมก็จะเป็นพอร์ต Gigabit นะครับผมเป็น 5 พอร์ตกัน นะครับผม จะเป็น unmanaged นะครับผม แล้วก็ TSW 200นะครับผมTSW 200เนี่ยจะเป็น PoE Switch 8 พอร์ตนะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับ SFP อีก 2 พอร์ตนะครับผมผมขออนุญาตเพิ่มอีกนิดนึงครับผมตัว Switch Teltonika ถ้าเกิดรุ่นไหนที่เป็นรุ่น PoE อะครับผม Switch PoE ของ Teltonika จะมาพร้อม PoE Plus ทุกพอร์ตไม่ว่าจะเป็น 5 พอร์ตหรือ 8 พอร์ตนะครับผมวันนี้ผมอาจจะไม่ได้หยิบ ตัว Switch ออกมาให้ทั้งหมดเพราะว่าใน Switch ใน portfolio ของเราอะครับมีมากถึง 10 ตัว นะครับผมถ้าเกิด พูดถึงทั้งหมดน่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ให้เห็นภาพครับผมว่า Switch Teltonika เล็กสุดก็จะมี 5 พอร์ตนะครับผมใหญ่สุดจะอยู่ที่ 8 พอร์ตนะครับผมมีทั้ง Manage และ Unmanaged PoE แล้วก็ไม่ PoE นะครับ โอเคทีนี้ขยับต่อมาครับผมที่ตัว Managed Switch นะครับผม Managed Switch ของ Teltonika ครับ key หลักอะครับผมของเราอะสามารถเอาขึ้นคลาวด์ไป manage บน RMS ได้นะครับผม แล้วก็ support Profinet Protocol ด้วยนะครับผม นะครับตัว TSW 202 ตัวนี้จะมาพร้อมกับPoE ด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับvalue ที่ Teltonika offer อะครับจากที่ผมเล่ามาเนาะที่ผมบอกตอนแรกว่า อุปกรณ์ Teltonika เราบอกว่าคอนเซ็ปต์ของเราก็คือเพียงพอต่อการใช้งาน User ไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์ที่ มีฟังก์ชันทุกอย่างแล้วก็ใช้แค่อย่างเดียวใช่ไหมครับ อันนั้นคือหนึ่งในคอนเซ็ปต์ในการดีไซน์ของเรา แต่ offer value ที่ Teltonika offer อะครับคือเรื่องการใช้งานที่ง่ายนะครับผมไม่ต้องมีการ training ที่ซับซ้อนยุ่งยากนะครับผมและที่สำคัญคือคุ้มค่ากับราคานะครับ ต่อมาครับผม ความเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์ของ Teltonika ครับผมจริงๆอันนี้คือการจากการเก็บ record มาเลยอะครับ อุปกรณ์ Teltonika อายุการใช้งานเฉลี่ยครับมากกว่า 10 ปีนะครับผมณตอนนี้เรายังเคยกลับไปดูใน field ของเราในโปรเจกต์ในหลายๆโปรเจกต์อะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ EOL ไปแล้วอะครับแต่ว่าณปัจจุบันยังมีการใช้งานได้จริงอยู่ นะครับแล้วทีนี้ว่า rate การเสียครับอันนี้มันมาจาก rate RMA ของเราอะครับอุปกรณ์ Teltonika rate การเสียอยู่ที่ 0.02% หรือแทบไม่เสียเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับอุปกรณ์ Teltonika ครับทุกตัวครับ Standard Warranty จะมาที่ 2 ปีนะครับผมแต่สามารถขยายระยะเวลาการรับประกันได้ถึง 5 ปีครับ โอเค ทีนี้เมื่อสักครู่ผมพูดไปเรื่องตัวความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ผมขออนุญาตพูดเรื่องความปลอดภัยในการเชื่อมต่อนะครับผมเพราะว่าเราทำอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ network นะครับผมเป็นการเชื่อมต่อมันคือ key อยู่แล้วมันเป็นหัวใจสำคัญนะครับผม ทีมเรามีทีมอะครับที่คอยเฝ้าระวังด้านความปลอดภัยตรวจสอบด้านภัยทางด้านไซเบอร์อยู่ 24 ชั่วโมงนะครับผมรวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่ เรามีการ roll out เฟิร์มแวร์ที่ค่อนข้างบ่อยมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เพื่อพัฒนาเรื่องความเสถียรและความปลอดภัยอยู่เรื่อยๆนะครับผมเราเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ มี proactive security ที่ค่อนข้าง secure เลยนะครับผม ครับ ส่วนเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานที่เนี่ยผมพูดไปตอนแรกเนอะว่าไม่ว่าจะเป็นเราเตอร์ RUT 200 ตัวเล็กสุดหรือว่าจะเป็นเราเตอร์ตัวใหญ่สุดจะเป็นตระกูล RUT X Series อะครับ interface หน้าตาครับจะใช้งานง่ายนะครับผมแต่ว่ายังคง support โปรโตคอลที่ซับซ้อนได้เหมือนกันนะครับผม support เหมือนกันหมดเลยนะครับผมสะดวกต่อการง่ายสะดวกต่อการใช้งานที่ง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลาในการ training ที่มากมายนะครับผมทีนี้ตัวซอฟต์แวร์ของเราอะครับมันจะเป็น OpenWRT นะครับผมซึ่งมันสามารถมาพร้อมกับ SDK หรือ Software Development Kit นะครับผมรวมถึงในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถ add on พวกแพ็กเกจได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบสมมติว่าต้องการ Speed Test ในตัวซอฟต์แวร์เลยก็สามารถทำได้นะครับทั้งนี้นอกจากตัวฝั่งที่เป็น Root OS กับ Wish OS อะครับก็จะมีทางที่เป็น RMS นะครับผม RMS เนี่ยจะเป็น Cloud Management Platform นะครับผมที่ช่วยให้การเข้าถึงควบคุมและปรับแต่งอุปกรณ์ของ Teltonika ได้นะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตแตะนิดนึงนะเพราะผมพูด RMS มาเยอะละหลายๆท่านน่าจะสงสัยว่า RMS อะคืออะไรนะครับผมจริงๆ RMS ของเราอะครับผมคือ Remote Management System นะครับผมของ Teltonika ซึ่ง host อยู่บน AWS นะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีความปลอดภัยสูง แล้วก็เขาใช้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ RMS เนี่ยมี 3 key feature นะครับผม ฟีเจอร์แรกเลยคือ RMS Management นะครับผม เราสามารถ manage ตัวอุปกรณ์ Teltonika ขึ้นบนแพลตฟอร์มเนี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ การดึง log ย้อนหลัง การดู Signal การดึง report หรือการทำ notification ไม่ว่าเราเตอร์จะอยู่ของคุณนะครับ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกกี่ตัว เพียงแค่คุณ add ขึ้นบนแพลตฟอร์มเนี้ยคุณก็สามารถบริหารจัดการได้ทั้งหมดผ่านหน้าจอเดียว สมมุติว่าเราเตอร์มีไฟดับ มีการ SIM switch เกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณก็สามารถดูได้เลยจากหน้าจอเดียวรวดเร็วนะครับผมแล้วมันสำคัญยิ่งถ้าเกิดเป็นโซลูชันที่ต้องการทำเงินใช่ไหมครับ สมมติเป็น payment gateway แล้วสมมติเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ทันทีเลยครับ ผ่านแพลตฟอร์มว่าเอ้ยเราเตอร์ออฟไลน์ไปนะเราเตอร์ไม่ perform เนาะเพราะว่าเราก็จะแก้ไขได้ทันท่วงทีใช่ไหมครับ เราก็จะไม่เสียโอกาสในการทำเงินตรงนี้ไปได้นะครับผม ครับต่อมาครับผมคือ part Connect นะครับผม RMS Connect เนี่ยสามารถ Connect เข้าไปที่อุปกรณ์ที่อยู่หลังเราเตอร์นะครับผมหรือจะเปิดแม้กระทั่งตัวเว็บ UI ของตัวเราเตอร์เลยก็ได้ อย่างเช่น การเปิดเว็บตัว UI ของตัวกล้องวงจรปิดนะครับผมหรือการเข้าไปปรับแต่งอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะครับผมซึ่งใช้โปรโตคอลง่ายๆนะครับก็สามารถ Connect เข้าไปได้เลยนะครับผมส่วน part ต่อมาก็จะเป็น RMS VPN ครับผม RMS VPN เนี่ยก็สำหรับการเข้าถึงควบคุมอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวนะครับผมที่มีโปรโตคอลซับซ้อนมากขึ้นนะครับครับสำหรับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมแล้วกัน ก็จริง ๆ คือ Teltonika ครับ เรามีการสมมุติว่า Product จะมีการเปลี่ยนแปลง สมมติจะมี EOL เนี่ยครับ เราอาจจะมีการแจ้งล่วงหน้าก่อนมากกว่า 1 ปีใช่ไหมครับว่า Product จะ EOL แล้วนะ แล้วสมมติ Product EOL ไปแล้วอะครับ เรายังมี support พวก firmware พวก support อะไรเงี้ยย้อนหลังยังต่อจากหลัง EOL ไปถึง 2 ปีนะครับผม แล้วที่สำคัญคือสมมติว่า Product EOL ไปแล้ว End of Support ไปแล้วครับ ข้อมูลทุกอย่างหรือ Documentation Support ทุกอย่างครับ ยังคงสามารถ access ได้ผ่าน Wiki Teltonika นะครับผมทุกรุ่นเลยดังนั้นคือสำหรับ Teltonika จะไม่มีว่าเฮ้ยเราเคยใช้รุ่นนี้อยู่ แล้วอยู่ดีๆคือรุ่นนี้หายไปจาก web-based ของเราจะไม่สามารถ access ได้ไม่มีนะครับ สามารถหาข้อมูลย้อนหลังได้ทุกตัวนะครับโอเคครับ ก็สำหรับ Teltonika ครับผมข้อมูลนะครับเว็บไซต์ของเราอะครับสามารถดูได้ที่ teltonika-network.com นะครับผมหรือสามารถข้อมูลทางด้านเทคนิคการ configuration หรืออะไร support นะครับ สามารถ search Google นะครับผมด้วย keyword ที่ว่า Wiki Teltonika Network นะครับผมลิงก์แรกเลยใช้ได้นะครับผมส่วนโซเชียลมีเดียครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับผมสามารถถ้าเกิดต้องการที่จะเข้าไปดูสำหรับตัว YouTube นะครับผมของ Teltonika เราจะมี LinkedIn Facebook X แล้วก็ Instagram นะครับผมก็สำหรับ session วันนี้ก็สำหรับ part ของผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ